ก็เปิดแล้ว
มันคือตั้งทั้งหมด
มันร้อนก็เปิดพัดลมเด้อข้างนอก มันร้อนก็เปิดพัดลมรถ ที่ว่าเรื่องประวัติเล็กๆน้อยๆประวัติเล็กๆน้อยๆที่หลวงพ่อหลวงตาบวชมา ในวาระสุดท้ายนี่ พอหูพอเห็นธรรมเล็กๆน้อยๆ ขอกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นหูเพิ่นเห็นธรรม ผู้เพิ่นหูเพิ่นเห็นธรรม มายิ่งก็เฮาผู้เพิ่นรู้เพิ่นเห็นเพิ่นเข้าใจ ธรรมแต่ละบทละบาท แต่ว่าเฮาก็ว่ามันเฮารู้เฮาเข้าใจ เฮารู้เฮาเข้าใจ รู้และเข้าใจตามภาษา ธรรมที่ มันของไผของมัน มันเป็นของไผของมัน สิให้ฮู้คือกันเขาก็ฮู้บ่ได้เห็นคือกันก็เห็นบ่ได้การเดินทางในพุทธศาสนานี่ มันเดินไปได้หลายทาง เดินไปได้หลายทาง เดินไปจากทางที่ใดก็ได้เพื่อที่ลงไปจุดเดียวคือเมืองกรุงเทพ เฮาก็เข้าใจว่าจั่งซั้น แต่ละผู้ละคนจริตนิสัยของผู้ของคน บ่คือกัน สิรู้เห็นบ่คือกันในธรรม สิรู้เห็นบ่คือกันในธรรมแต่นี่เฮาก็ว่าเฮาฮู้เฮาเข้าใจขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นฮู้เพิ่นเห็นบ่ได้หวังว่าสิมาอวดโกอวดเก่งเกินพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง ที่เว้าไปตามความรู้ ความเข้าใจของเฮา ในขั้นตอนต่างๆที่รู้ที่เข้าใจ ขอเว้าเรื่องประวัติตั้งแต่เป็นเด็กน้อยมาไอ้ที่จำได้บ่ได้แน่ก็ที่เว้าไป คือหลวงตานี่ <coughs> เกิดมากับลูกชาวนา เกิดมากับเป็นลูกชาวนา ธรรมดาคนก็มีพ่อเดียวแม่เดียวเท่านั้นละ แต่ว่าหลวงตานี่มีอยู่สองพ่อ หลวงตานี่มีอยู่สองพ่อ พ่ออีหลีพ่อแท้น่ะเพิ่นมรณภาพไปตั้งแต่อายุ ได้2 ขวบถึง3 ขวบจนจำหน้าเพิ่นบ่ได้พุ่นละ จำหน้าเพิ่นบ่ได้ <coughs> มาได้พ่อใหม่อีก พอที่แรกก็ได้ลูกนำกันจักว่าจักคนมันละจำบ่ได้ที่แน่ๆที่จำได้คือรู้อยู่ว่า3 คน 3 คน จำได้ มีเดี๋ยวนี้ยังอยู่2 คน มีหลวงลุง ก็บวชมาตั้งแต่อายุ20 ปีพุ่นละ เดี๋ยวนี้ก็ บวชมาโดนแล้วเฮาก็มาบวชเมื่อเฒ่าเมื่อแก่ก็มีน้องสาวผู้หนึ่ง น้องสาวผู้หนึ่ง ตายไปแล้วละตั้งแต่อายุ6 ขวบ7 ขวบ ตายไปแล้วนี่ก็ยังเหลืออยู่2 คน2 องค์ที่เป็นพระ พอไม่นี่ก็ได้หลายคน บอกว่าได้หลายคนลด ลูกแฝดก็มี หลายคนลูกแฝดก็มีแต่ว่าแฝดก็ตายไปแล้วไอ้ที่บ่แฝดก็ตายไปแล้วก็มีแต่น้อย เห็นเป็นจังซั่น ไอ้ที่ใหญ่ขึ้นมาจนเป็นเฒ่าเป็นนางได้ลูกได้ผัวได้เมีย ก็มีอยู่3คน มีอยู่3คน เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ผู้หนึ่งเดี๋ยวนี้ คือ ที่ว่าคนที่เท่าใดเขาก็จำบ่ได้แต่ว่าเหลืออยู่ผู้หนึ่งเดี๋ยวนี้ ไอ้สองคนหนึ่งไอ้ ที่ตายนั่นนะตายในปีเดียวกันตายคนละเดือนแต่เขาบวชมาได้ พรรษาแรก บวชมาได้พรรษาแรก ลมหายตายจากไป การเป็นอยู่ของ ชาวบ้านชาวไร่ชาวนา หาอยู่หากินทั้งนั้นละ ตามประสา ชาวไร่ชาวนา อึดๆอยากๆบ้านน้ำท่วม บ้านน้ำท่วมแล้วก็ เขาหนีปลากะมาโลดวันต่อไปบ้านน้ำท่วมนะ อันปีได้น้ำบ่ท่วมเขามาปลากะหนี อันนี้ปลามาเขากะหนีปีได้น้ำท่วม ทุลักทุเลหาอยู่หากินเป็นสั่นแล้วก็พอกับแม่ หาปูหาปลาปีได้น้ำท่วมแล้วก็ไปหาแลกเขาแลกน้ำเพิ่นตามภาษานั่นละ ก็ได้อยู่ได้กินสืบ น้ำบ้านน้ำเมืองมา เป็นมาอยู่จังสั่น โดยตลอด จนกระทั่งทุกมื้อนี้แล้วก็ยังท่วมอยู่ จนกระทั่งทุกมื้อนี้ก็ยังท่วมอยู่ ปีท่วมปีบ่ท่วม แต่ก่อนนี่ท่วมคักตั้งแต่บ่ทันได้ปั้นเขื่อนพองนี่ท่วมมาคัก การเป็นอยู่ตั้งแต่ชีวิตเป็นเด็กน้อยเป็นจังซั่น พ่อแม่ เดี๋ยวสิลืมเว้า พ่อนั่นคือว่านายสม นามสกุลของเพิ่นนั่นคือ ทิพย์เรื่องไต่ แม่กะ จักมันคือสิบ่ได้ บ่ได้จดทะเบียนดอก แม่เพิ่นกับแม่เงา แม่เงา นามสกุลของเพิ่นก็เป็นชัยแสง แล้วเพิ่นก็มาได้พ่อใหม่นี่ก็คือนายนวลเทพศักดิ์ เป็นจังซั่น ไอ้โตก็ได้นามสกุลใหม่มาคือกัน นามสกุลเก่าก็ได้ใส่ถ้าเป็นเด็กน้อยนักเรียน นามสกุลใหม่พ่อแต่ เจ้าหน้าที่เขามาสำรวจไหม เขามาสำรวจไหม เขามาสำรวจก็ จักพ่อแม่เพิ่นว่าจังไดล่ะก็สิบอกว่าพ่อเทพศักดิ์ไอ้ลูกก็สิเทพศักดิ์นำกันก็เทพศักดิ์นำกันมาเท่าซุมื้อนี้ เทพศักดิ์นำกันมาเท่าซุมื้อนี้ เป็นจังซั่น ชีวิตของเด็กน้อยถ้าเป็นเด็กน้อย ที่เฮาจำได้ อยู่บ้านเฮาน่ะ มันมีกู ตั้งแต่สมัยขอมหนทางเข้าบ้านน่ะมีกูอยู่ข้างทาง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งจิตทั้งใจนี่ละก็เคารพนับถือมาเต็มบ้านเต็มเมืองนั่นละในเขตนั้น ชีวิตของเด็กน้อยชาวนาตะกี้ก็ที่เว้าเรื่องไอ้ตรงนี้ เฮาน่ะมีจิตใจที่อ่อนโยนบอกว่ามีจิตใจที่อ่อนโยนมาเป็นตั้งเป็นเด็กน้อย บอกว่าอย่างสั้นโลดเพราะว่า เฮาไปโรงเรียนเฮาก็โรงเรียนวัด โรงเรียนก็โรงเรียนวัด ยามมื้อเช้าพ่อแม่ไปไร่ไปนาแต่เช้าเพิ่นก็ให้พาจังหัน เอาไปจังหัน พอแต่ยังว่าจังหันเลิกเฮาก็เข้าบ้าน จังหันเลิกเฮาก็เข้าบ้านไปกินข้าว ก็แต่งตัวมาโรงเรียน เพิ่นก็แต่งผ้าเพนไว้ พอแต่ออกมาโรงเรียนเราก็ถือผ้าเพนออกมา พ่อแม่และแม่ใหญ่เพิ่นก็ ไปไร่ไปนาแต่เช้ายามเกี่ยวข้าว ดำนาเกี่ยวข้าวนะนิสัยเป็นจังซั่น จิตใจเลยอ่อนโยนอยู่ใกล้วัดมีนิสัยอยู่ใกล้วัดอยู่กับพระมาเรื่อยๆ บัดที่นี่ก็ที่รู้จักว่าจิตใจของเจ้าของถ้าเป็นเด็กน้อยมันอ่อนโยนมันสะอาด แต่ก่อนนี่ เฮาเป็นเด็กน้อยจักอายุเท่าใด ท่านได้เข้าโรงเรียนให้ยังบ่ทันได้เข้าก็จำบ่ได้ท่านนะ เพราะมันจำบ่ได้มันเป็นเด็กน้อย เฮาก็บอกจั่งซั้นโลด บอกจั่งซั้นโลด แล้วที่นี่เฮาก็ หาจิตโลกพ่อแม่น่ะเพิ่นดำนาอยู่ข้างๆนั่นละ เฮาก็หาขี้โลกจิตโลกห้อยคุ้ยก่อนขี้ไถมา สร้างเป็นกู้ขึ้นสร้างเป็นกู้ขึ้น เฮ็ดเป็นอุโมงค์ข้างในแล้วก็เป็นจอมแหลมขึ้นไป จิตใจของเฮา เห็นกูทางที่เข้าบ้านเฮ็ดเป็นจังซั่นเฮาก็เฮ็ดนำ แล้วที่นี่เฮาก็ ปั้นพระพุทธรูปไว้ในหันบัดนี้ สวยงามตามภาษาของเด็กน้อยเฮ็ดนั่นละ แต่ก็เฮ็ดเป็นรูปทรงงามคือกันเฮาเลียวเบิ่งแล้วโอ้ประทับใจคักเป็นเด็กน้อยเกิดเป็นเด็กน้อยมาเฮาก็จักมันเป็นจังได อุปนิสัยมันเห็นจังซั่นเฮาก็เฮ็ดจังซั่น พอถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็จำได้เท่าซุมื้อนี่ละ แล้วก็เฮาก็จำได้ว่าสิมาบวชนี่ละ ตั้ง20 30 ปี บ่เคยคิดพ้อจักเที่ย แต่เฮ็ดมาแต่พุ่น บัดที่มาคิดพ้อเฮาภาวนานี่จังเฮาจังคิดพ้อในเรื่องนี้ พอตอนเฮาเฮ็ดแล้วเฮากราบ ไหว้เรื่องซั่นละตามภาษาของเด็กน้อยนั่นละจิตใจก็อ่อนโยนจิตใจของเด็กน้อยนะตามภาษาเด็กน้อยไอ้ที่เพิ่นว่าเด็กน้อยน่ะมันก็เหมือนกับผ้าขาว จิตใจบ่ทันได้แปดเปื้อน บ่ทันได้แปดเปื้อนก็ไอ้สิ่งราคะ ปฏิฆะตามรูป รสกลิ่นเสียงสัมผัส อารมณ์ต่างๆนั่นละ ในอายตนะทั้งหกบ่ทันได้แปดเปื้อนหลายก็เลยถือว่าจิตใจของเจ้าของนี่สะอาดหมดจด พอสมควรในขณะนั้น เมื่อเฮาสิมารู้จักไอ้ตรงนั้นอีกนี่เฮาก็บ่เคยนึกเคยคิดเคยพ้อจักเทื่อ เกิดมาเป็นคนน่ะบ่เคย เกิดมาตั้งแต่พุ่นมาจนได้มาบวชเนี่ย จิตมันจะได้จังแวบไปเห็นตรงนั้น มันแวบไปเห็นตรงนั้นเลยวันถัดไป จิตในระดับของเด็กน้อยนะ ก็จิตระดับที่เฮามาภาวนาจนบ่แห้งนั่นน่ะ มันจึงไปได้ซ้ำกันมันไปหูไปเห็นได้ซ้ำกัน เป็นจิตอยู่ในระดับเดียวกันที่มันมีความสะอาดนั่น ป๊าดโธ่ มันเป็นไปได้จังใดนะเฮาเห็นได้จังซั่นมันไปตามความเข้าใจ ตามความเข้าใจ เฮาภาวนาในขณะนั้นก็จักมันอยู่ขันใดบ่ขันใดเฮาก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าเฮาฮู้มาจังซั่น เฮาฮู้เฮาเข้าใจมาจังซั่น นี่ล่ะจิตของเด็กน้อยเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นจังได้ปลูกฝังเด็กน้อยที่มันกำลังมีจิตใจสะอาด ให้เข้าวัดเข้าว่าจักศีลจักธรรม เนี่ยมันดัดง่าย มันปฏิบัติง่ายมันอ่อนมันโยนถ้ามันมีในจิตใจของผู้ใดแล้วผู้นั้น ก็สิอ่อนโยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยากที่จะออกลู่นอกแถวนอกทาง สำหรับ เด็กเล็กเด็กน้อยผู้ที่มีบุญวาสนาก็ยิ่ง บอกว่ายิ่งเลยในศีลในธรรม บอกว่ายิ่งเลย มันหูมันเห็นเป็นอย่างนั้น หลังจากนั้นก็ใหญ่มากก็ธรรมดาหาอยู่หากินตามภาษาทุกข์ตามภาษายากกันละ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไป บอกภาษาลาวก็สิหยาบจักน้อยคำว่าเลี้ยงควาย บ่คือภาษาไทยขออภัยอโหสิ ก็ผู้ที่ฟังแล้วบ่รู้เรื่องบ่เข้าใจ มันต้องได้เว้าเป็นภาษาลาว ไปเลี้ยงไปจังซั่นละตามภาษาบ้านนอกบ้านนา มันก็สิมีอยู่ชุดหนึ่งบัดนี้ต่อจากหันมาเฮาก็จำได้ มันก็เคยนึกเคยคิดอยู่ว่า บอกว่ามันเคยนึกเคยคิด ขึ้นมา จักมันเอามาแต่ไสละอันคำนี่ก็ได้ มันนึกมันคิดมันคิดขึ้นมาได้ของมันเองดอก มันบอกว่า ตอนเฮาเป็นหนุ่มระยะนั้นประมาณจัก16 17 ปีฮึดนี่ละประมาณนี้คิดว่าจังซั่นบ่ผิดอ้าวที่ว่าบ่ผิดก็บ่แม่นมันจำบ่ได้เนาะ ก็บ่ขอว่า แต่ว่า มันจำได้ว่า ชีวิตของคนนี่ มันบ่ต้องมีศาสนามันก็หาอยู่หากินได้ว่าซั่น ในความคิดนั่น บ่ต้องมีศาสนามันก็หาอยู่หากินได้ทั่วนี่ไอ้ศาสนามายุ่งอีหยังกับชีวิต แน่มันบ่รู้จักอีหยัง บอกว่าบ่รู้จักอีหยัง บอกคุณโตเองเนี่ย มันโง่มาคือกันจังซี่ล่ะชีวิตของคนน่ะบอกว่าโง่จังซี่ล่ะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นี่บ่แตกต่างกันเท่าใดดอก ความโง่ความรู้ความฉลาดเนี่ย คิดว่าบ่แตกต่างกันแต่บุญบารมีนี่อาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าโง่ทั้งแนวความคิดเนี่ย มันก็สิพอๆปานกัน แต่บุญบารมีที่สร้างสะสมมาศาสตร์เล็กศาสตร์น้อยภพเล็กภพน้อยในพุทธศาสนาเนี่ย มันก็สิแตกต่างกันบ่คือกัน บอกบ่คือว่าบ่คือกันจริตนิสัยนี่บ่คือกันคนเฮานี่ บอกว่าจังซั่นโลด จริตนิสัยนี่บ่คือกัน มันจึงแตกต่างกันจังซี่ล่ะ นิสัยใจคอ บุญบารมีแต่ว่าโง่นี่มันก็โง่อยู่ บางสิ่งบางอย่างมันก็โง่คือกันนั่นละหลงมาคือกัน โตก็โง่มาเต็มหัวอกหัวใจคือกัน บอกว่าจังซั่นโลดจนได้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองไอ้โง่ในทางโลกนะ บอกว่าโง่จังซั่นโลด หลงมาคือกันโง่มาคือกัน แต่ก็คิดว่าไอ้ตรงนี้ มันเป็นธรรมของเจ้าของ ที่ได้มาบวชมือแก่เนี่ย บอกว่าเป็นธรรม เขาจะเข้าใจว่าจังซั่น มันเป็นธรรมของเจ้าของ เป็นธรรมของเฮา ผู้อื่นก็สิบ่เข้าใจดอกแต่ว่าเฮาเข้าใจว่าจังซั่น ในเมื่อเฮาประพฤติปฏิบัติธรรมมาเนี่ย บอกว่าเป็นจังซั่นโลด มันเป็นธรรมของเฮา ผู้อื่น ถ้าเฮาเว้าไปจังซี่ก็บ่รู้เรื่องรู้ราว แต่ก็ฟังเบิ่ง ถ้าเทียมันแม่นเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ เฮาก็ ก็บอกสู่ฟังซื่อๆบัดที่นี้ก็ ต่อมาอายุ20กว่าปีก็แล้วต้องไป บ่มีหยังละในจิตในใจนั่นนะ หาแต่ ผัวแต่เมียกันตามภาษาโลกกันละผู้หญิงผู้ชาย มีความหลงในกามพ่อปานกัน สำหรับตัวนี่ว่ามันหนักแน่นยิ่งกว่าหมู่พุ่นละบอกแนวหมู่นี้ก็ได้ แต่ว่าบ่เคยทำบาปประพฤติผิดในกามประพฤติผิดประเพณีนี่ ในข้อกาเมนี่บ่เคยเลย เฮาก็ว่าบุญเฮาหลายอยู่ สำหรับเฮา บ่เคย ขออื่นๆอีกมันก็ธรรมดา ขออื่นๆอีกก็ธรรมดา เรื่องฆ่าสัตว์ติดชีวิตตัดชีวิตก็มีเล็กๆน้อยๆมันบุญเก่าเฮามีหน่อยมีหลายจังไดก็บ่ฮู้จัก แต่ทำบาปบ่ค่อยขึ้นบอกของสันโลดในชีวิตของเฮานี่ ที่เฮาไปทำบาปหาปูหาปลานี่หาบ่ค่อยหมานคือเพิ่นดอก คันเพิ่นได้ของเฮาก็ได้ ได้จักเครื่องนิดหน่อยลงไปหั่นละ มันเป็นจังซั่นแต่ว่าทำบาปบ่ขึ้น ในชีวิตของเฮา บาปเรื่องอื่นก็บ่ขึ้นคือกัน เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งนี่คือกัน เฮาก็ว่าเฮาบ่เก่งบอกว่าบ่เก่งโลดเคยบอกกับหมู่กับคณะคือกัน มันได้เว้าแล้วก็สิเว้าไปเลยโลดเดี๋ยวนี้ เราเฮานี่เฉลี่ยแล้วเราโทเราเด็ดเราแม่โขงกวงท้องอิหยังก็สร้างแถวพร้อมทั้งเบียร์นี่เฮาบอกว่าบ่เกิน10ขวด ชีวิตเฮา บอกว่าจังซั่น ยาสูบนี่คันว่า10ซองเนี่ยมันสิหลายโพดเอาซะจัก7ซอง8ซองซะ สิพอดีพอดี ที่เฮาสูบไปเฮาเสพไป ที่จำได้แน่ๆนี่ยาสูบนี่เฮาว่าบ่เกิน2ซอง ที่เฮาซื้อเองนอกจากนั้นก็ หมู่เอาให้ผู้นั้นเอาให้สูบแน่บ่สูบแน่ บ่ติด บ่ติดคันที่ติดก็ เป็นอันว่าเมาขึ้นมาโลดหลงเมาขึ้นมาโลดเมาแล้วก็หากทิ่มโลดติดบ่ได้ เป็นจังซั่นนิสัยเป็นจังซั่น เราคือกัน กินหลายๆแน่ ที่แรกก็เมาโลดเมาก็หากแอะหากแอนโลดเอาไปมากินเล็กๆน้อยๆก็หากคือกันเอาไปมา ก็จนว่าเฮาเลิกได้ในสิ่งเหล่านั้น มันเป็นจังซั่น <coughs> ต่อมา เฮาก็ อายุ20กว่าปี มีครอบมีครัวตามภาษานั่นละหาอยู่หากินตามโลก ตามโลกตามหลงเขาพาหาอยู่หากินยังไงเขาก็เฮ็ดไปคือเขานั่นละแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีลของธรรมอยู่ บ่ ยิ่งเขามาอยู่ในตลาด การที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาน้อยลงบอกว่าน้อยลงเราบ่ค่อยได้ฆ่า กันเล็กๆน้อยๆสัตว์เล็กสัตว์น้อยพวกกุ้งพวกหอย พวกกุ้งพวกหอย มื้อนี้เขาก็ได้เฮ็ดอยู่ ที่ให้ฆ่าสัตว์ใหญ่นี่ก็บ่เป็น เรื่องไก่เรื่องกานี่เฮาฆ่านี่ สรุปแล้วเนี่ยที่ว่าเฮาเห็นที่ว่าเฮาฆ่านี่ว่ามันบ่เกิน3โต บ่เกิน3โต ในการฆ่าไก่ เป็ดฆ่าไก่ นอกนั้นก็คันว่าถ้าเป็นเด็กน้อยก็เอาฆ่าไก่ด้วยสูไก่ตัวนี้ด้วยว่าซั่นก็ได้ค้อนก็เฮ้เฮ้กันแล้วก็อันนั้นม่วนไป ก็จังซั่นก็มีคือกัน บ่แม่นว่าบ่มี ตามประสา เด็กน้อยชาวบ้านนั่นนะ เมื่อใหญ่ขึ้นมาแล้วอายุ20กว่าปี หาอยู่หากินตามประสานั่นละ แต่การเว้านี่มันอาจจะขาดขาดเขินเขินจำบ่ค่อยได้ปานใด ถ้ามันจำได้ที่หลังอันใดก็ยังสิค่อยแทรกค่อยเสริมเข้าไปนำ ขอเว้า เป็นประวัติเล็กๆน้อยๆพอสังเขปในการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่ว่าจังซั่นแล้ว เริ่มต้น ที่สิได้อ่านหนังสือธรรมะ เริ่มต้น ตั้งแต่อายุ20กว่าปี20กว่าปี พอน่าจะเริ่มต้น จำบ่ผิด คือหนังสือหลวงพ่อพุทธทาส เพราะว่าหลวงลุงเอาให้ เขาสิได้อ่านเล่มแรกที่สุด ก็คือภาษาคนกับภาษาธรรม มันก็อ่านไปอย่างนั้นละ ตามภาษา อ่านไปอย่างนั้นละ อ่านแล้วก็บ่เข้าใจดอกเพราะว่ามันบ่มีมาตรกร บ่เคยได้ศึกษาบ่เคยได้อ่าน บ่มีผู้ใดแนะนำสั่งสอน อ่านไปอย่างนั้นละ ได้มากก็บ่เล่มใหญ่ปานใด มันก็อ่านไป จบหนึ่งแล้วก็สองจบมองได้เข้าใจได้เฮาก็ทำความเข้าใจไป มองได้ทำความเข้าใจบ่ได้เฮาก็ผ่านไปก็อย่ามัน เฮาบอกว่าอย่างซั่นโลด อย่ามัน <coughs> บาดที่นี้ หลวงลุงหั่นเพิ่น มักอ่านหนังสือหลวงพ่อพุทธทาส เพิ่นมีหลาย บอกว่ามีหลายรถหนังสือเพิ่น เพิ่นมีหลายเพิ่นศึกษาเพิ่นเรียนทั้งปริยัติ แล้วเพิ่นก็ศึกษาธรรมะไปจังซั่น โตกะ มาอยู่ทางกลุ่มภาวะ ที่นี่ก็ หาเที่ยวไปบ้านทางสารคามก็ยืมเพิ่นมาอ่าน เอาเล่มนั่นเล่มนี่ เอามาอ่าน อันนั้นเที่ยวไปเมืองอุดรไปหาซื้อมาอ่าน หลายเล่มต่อหลายเล่มเทิงซื้อเทิงเซาในห้องสมุดเมืองอุดร เฮาก็ไปเซามา อ่านจังซั่นละเพราะว่าแต่ก่อนนี่เวลาหลายในการอ่านหนังสือ บอกว่านอนหนังสือโลกว่าได้ อ่านจนเฮาเข้าใจได้ตั้งแต่อายุ20กว่ามาถึง30กว่าปี ก็อ่านอยู่จังซั่นละมีเวลา คนสนใจอ่านหนังสือธรรมะจังมาติดอกติดใจมาแต่ไสกระดอกกระเดียยิ่งอ่านไปก็ยิ่งเข้าใจอ่านไปก็ยิ่งทำความเข้าใจไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตั้งแต่เฮาเข้าใจเรื่อง ตอนอ่านตอนแรกก็บ่เข้าใจดอกเรื่องศีลเฮาบอกจังซั่นโลด เพิ่นก็สิบอกเรื่องศีล ศีลห้านี่ละศีลญาติศีลโยม เพิ่นก็บอกจังซั่น เพิ่นก็ว่าจังซั่นจังซั่นจังซั่นงดเว้นจากจังซั่นจังซั่น เฮาอ่านไปแล้วก็เข้าใจได้ อ่านไปแล้วเข้าใจได้ศีลห้านี่เฮาจังได้เว้าอยู่เท่าซุมื้อนี้ละ ศีลห้านี่เป็นบาทฐานของศีล สำหรับนักบวชนักปฏิบัตินี่ไผบ่มีศีลห้านี่ให้ปฏิบัติไปเถอะ ถ้าบาทฐานของศีลตั้งอยู่บ่ได้แล้วเจ้าสิไปเอาศีล227มาตั้งนี่บ่ได้ ศีล227มาตั้งเอาไว้โลดบ่ได้ ถ้าบ่ผ่านศีลห้าไปซะก่อนเนี่ยตั้งอยู่บ่ได้ เฮาเข้าใจวางสั้น เข้าใจวางสั้นตามที่เฮาเข้าใจ ตอนที่หลังพี่ดอกยังมาเข้าใจเรื่องจังซี่ตอนนั้นเฮาก็อ่านไปจังซั่นละยังบ่ทันปฏิบัติยังบ่เข้าใจ อ่านไป อ่านไปอ่านไปหลายเล่มต่อหลายเล่ม เฮา อ่านไปถึงไตรสรณคมบัดนี้ บอกว่าอ่านไปถึงไตรสรณคม อ่านไปเฮาก็เข้าใจได้จังซั่นจังซั่นจังซั่นละตามภาษา ทำความเข้าใจได้ ทำความเข้าใจได้ แต่ก็ปฏิบัติบ่ทันได้ คือจังผู้แต่เคยได้ยินได้ฟังทางปริยัตินี่ละแต่การประพฤติปฏิบัตินี่ปฏิบัติยังบ่ได้ มันเป็นจังซั่น แนวทางมันมีมาจังซั่น อ่านหนังสือนี่ บัดที่นี่ เริ่ม ที่ได้ออกปฏิบัติบัดนี้ ว่าจังซั่นโลด เริ่มในทางแนวทางประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันเริ่มโลดบัดเทาบัดนี้ เพราะว่า มันก็มีโอกาสแต่ก่อนนี่บ่สนใจดอกวัดว่า มันก็เคยเว้าอยู่แล้วว่าเฮาบ่ต้องมีศาสนาเฮาก็หาอยู่หากินได้พุ่นแล้ว หากินในใจเนี่ย เที่ยวที่แรก แต่ก่อนนี่มีแต่ไม่ออก ไปวัดไปว่าน้ำหมู่เพิ่นกะญาติกะโยมบ้านไกลเลียนเชียงนั่นละเพิ่นพาไปก็ไปเพิ่นก็ไป เฮาก็ ไปก็ไปเฮาก็บ่ว่า เฮาก็อยู่บ้าน เฮาก็ทำมาค้าขายไปเล็กๆน้อยๆตามประสาเฮานั่นละ เฮาก็บ่ได้สนใจ ไปก็ไป ไปก็ไปนำเพิ่นไปจังหันจัง เพลวัดนั่นวัดนี้ก็ไป เฮาก็บ่ว่าเพิ่นก็ไป ไปมาๆ มีมือหนึ่งไป มีมือหนึ่ง โยมหมู่ บ้านไกลเลียนเชียงหมู่นั่นละ มื้อนั้นไม่ออกบ่ไปปะเพิ่นบ่ไปเฮาสิไปนำเพิ่นบ่ก็น่าไม่ออกอยู่บ้าน เบิ่งบ้านขายสิ่งขายของเล็กๆน้อยๆเฮาก็ไปนำเพิ่นบัด บอกเขาไปนำเพิ่น มื้อนั้นเป็นวันพระ มื้อนั้นเป็นวันพระ เฮาก็ไปนำเพิ่น ไปก็บ่ไปวัดใดละ ไปวัดหลวงปู่มหาบัวนี่ละก่อนหมู่ ก่อนสิไปได้ไปทำบุญก็ไปวัดหลวงปู่มหาบัวนี่ละก่อนหมู่ บ่แม่นว่า เว้า อวดเว้าอ้างเอาวัดครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นโด่งเพิ่นดังมามันเป็นจังซั่นอีหลี เฮาเรามีส่วนเกี่ยวข้องผูกพันอยู่ก็ว่าได้ในเรื่องวัดตรงนี้ ต่อไปก็สิเล่าให้ฟังต่อไป ไปจังหันมาบัดนี้ไปจังหันมาบ้าน ตอนนั้นเฮาก็ไปนำเพิ่น ไปนำเพิ่นพอแต่มาฮอดบ้านเพิ่นก็ชวนบัด มื้อนี้เฮาไปจำวัดเถอะเว้ยว่าซั่น 2-3 คนผู้เฒ่า รุ่นๆเล่าๆคราวเดียวกันเพิ่นแก่ก่อนอยู่ดอก พุ่นละ4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนี่ละประมาณนี้ละ ไปจำก็จำเว้ยบ้านนี้ จำก็จำ มื้อแรกไปจำวัด ไป กินข้าวคาบเดียวน้ำเพิ่นนั่นละ กินข้าวคาบเดียว ตั้งแต่ไปวัดน้ำเพิ่นพุ่นละ กินข้าวคาบเดียวไปฮอดวัดก็บ่มีอันใดกินละไปอดไปหิวอยู่2คาบคือมื้อเที่ยงกับมื้อค่ำ มันเป็นจังซั่น อดอยู่2คาบ รู้สึกว่าหิวหลายแล้วเนาะคนเคยกินมื้อละ3เที่ยวพุ่นเว้ยกินข้าวนะ มาไปกินคาบเดียวนี่ก็โอ้มันทรมานหลาย บอกว่าทรมานหลาย อยู่ได้ ภาวนาอีหยังก็บ่ทันได้เป็นดอก ภาวนาอีหยังก็บ่ทันได้เป็น มันก็ไปนำเพิ่นซั่นละ เอ๊ะมันสิข้ามขั้นตอนมาตรงนึงเว้ย ตอนนี้แต่ว่าตอนนั้นมัน เฮาก็ภาวนาคือกัน บอกภาวนาคือกัน เราย้อนขึ้นไปทางหลังก่อนไอ้ตรงนี้มันเว้ากายมาแล้ว เฮาที่ย้อนขึ้นไปทางหลังก่อน เพราะว่า เฮานี่เคยภาวนามาตั้งแต่อายุ34 35ปีแต่จำบ่ผิด ประมาณนั้น เว้ามันตรงๆโลดจังซี่ละ ตอนนั้นเฮาเรียนธรรม บอกว่าเรียนธรรมเรียนธรรมเอาเลขนะบ่มันหยังมักเลขครับจนได้เรียนธรรมเอาเลขล่ะโอ้ครูธรรมก็เจ้าก็เจ๋งเว้ย ท่าน นิมิตเห็นโตแดงใจวายมือวันพระนี่โอ้ยบ่มีผิด3โตก็3โตโลด2โตก็2โตโลด แต่ว่าภาวนาเฮาจิตสงบลงได้ พอจิตสงบลงได้ เดี๋ยวเฮาจะฟัง ก็ถือว่าจิตสงบลงได้ บัดที่นี่ก็ <coughs> เดี๋ยวกันตะบันมันมาบ่ทันแล้วเว้ย บอกไปเนี่ยไม่บอกไปจังซี่มันมาบ่ทันแล้ว <coughs> เฮาก็ภาวนานี่ เฮาศึกษาเด้ เรื่อง ทำสมาธิ ก็บ่แม่นเอามาแต่ไสละเรื่องทำสมาธินี่เฮาเฮ็ดเอาโดยตนเอง เฮาฝึกโดยตนเองแต่ว่าอ่านหนังสือหลวงพ่อพุทธทาส บอกจังซั่นล่ะแต่ก่อนเฮานี่อ่านหนังสือเพิ่น ทำสมาธิเล่ม1 2 3นี่เฮาอ่านจนหลอนจนแหลก เล่ม1 2 3เนี่ยอ่านเล่มละ2จบ3จบแล้วบอกจังซั่นโลด เฮาก็เอาไปฝึกนำตามนั้นละ ตามทำสมาธินั้น เพิ่นให้ทำสมาธิจังใดจังใดมันก็ฝึกนำเพิ่นอยู่จังซั่นละ เพราะว่าทำด้วยตนเองยังบ่ทันได้มาหาครูบาอาจารย์ตอนนั้น อายุ34 35ปีอยู่ในเกณฑ์นี้ละ สมาธิตอนนั้นเนี่ยบ่มีสติบ่มีปัญญาอีหยังดอกเพราะว่าเจตนามันก็คือจังสั้นอยู่แล้ว มันก็เลยบ่เกิดปัญญาปัญญาบ่เกิด บอกว่าปัญญาบ่เกิดลด เฮาก็ฮู้อยู่ แต่ว่าทำสมาธินี่ นั่ง